สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ก็คงจะเต็มอิ่มกับ showcase ที่คัดเลือกมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เวลาสำหรับ session อัปเดตความรู้แล้วก็เทรนด์ใหม่ๆในวงการโฆษณาที่เราคัดมาจากทั้งสองเวทีอย่าง Spikes Asia แล้วก็ ADFEST ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ พวกเราทั้งสองคนต้องขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อลูกแก้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกจันทร์ค่ะ
ค่ะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ คือตัวแทนของทีมงาน adaddict ที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานประกาศรางวัลจากทั้งสองเวทีนี้นะคะ แล้ววันนี้เราก็นำความรู้ดีๆเนี่ยกลับมาอัปเดตเป็นเทรนด์ให้กับทุกคนฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เทรนด์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ เทรนด์ที่ 1 ที่เราอยากจะพูดถึงนะคะ ก็คือการ localizing Asia Culture หรือว่าการผสมผสานเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวเอเชียเนี่ยเข้ามาอยู่ในแคมเปญนั่นเองค่ะ อย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่าทั้ง Spikes Asia เองแล้วก็ ADFEST เนี่ยก็คือเวทีประกวดรางวัลนะคะ ที่เรามีการรวบรวมเอาผลงานของชาวเอเชียเข้ามาทั้งหมดค่ะ ซึ่งทำให้ผลงานแล้วก็แคมเปญที่ส่งเข้ามานะคะ มีความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของวัฒนธรรมที่เขาก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละชนชาติค่ะ โดยในปีนี้นะคะ ทั้งสองเวทีเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ culture แล้วก็วัฒนธรรมเป็นอย่างมากค่ะ ทั้งในส่วนของ section การให้ความรู้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงผลงานที่ได้รางวัลเนี่ยเขาก็มีการหยิบโยงเอาแคมเปญเป็นหลักในการสื่อสารค่ะ โดยแคมเปญที่เราอยากจะหยิบมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือแคมเปญที่ชื่อว่า Paper Organ จากประเทศไต้หวันนะคะ ก็จุดเริ่มต้นของแคมเปญนี้เลยเนี่ยเขาเกิดมาจากการที่ประเทศไต้หวันเนี่ยเขามีpain point ในเรื่องของยอดผู้บริจาคอวัยวะนะคะเขาลดน้อยลงค่ะ เพราะว่าทางครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้เซ็นยินยอมในขั้นตอนสุดท้ายของการบริจาคนะคะ เพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยเขามีความเป็นห่วงว่าแบบถ้าสมมติคนที่เขารักเนี่ยเสียชีวิตลงไปแล้วก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกหลังความตายเนี่ยเขาจะทำยังไงถ้าแบบไม่มีอวัยวะติดตัวไปด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นในเรื่องของความเชื่อนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อปัญหามันเกิดจากความเชื่อนะคะ เราก็เลยต้องใช้ความเชื่อมาใช้ในการแก้ปัญหาค่ะ โดยแคมเปญนี้นะคะเขาก็หยิบเอาความเชื่อหรือว่าวัฒนธรรมที่ลูกหลานคนจีนน่าจะรู้จักกันอย่างดีนะคะ อย่างการเผากระดาษเงินกระดาษทองเวลาส่งไปให้กับบรรพบุรุษที่ เสียไปเสียชีวิตไปแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เขาก็มาเปลี่ยนให้กลายมาเป็นการเผาอวัยวะที่ทำจากกระดาษแทนค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่ช่วยปลอบประโลมผู้เสียชีวิตญาติผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มยอด การบริจาคอวัยวะได้เป็นอย่างดีค่ะ ถัดมานะคะกับแคมเปญที่เป็นแคมเปญฝั่งไทยของเรากันบ้างนะคะ ก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ กับแคมเปญนี้ค่ะสัมมากรนะคะ ซึ่งแคมเปญนี้เนี่ยเป็นการหยิบเอาบริบทท้องถิ่นของชาวไทยเนาะที่เรามักจะมีการพูดผิดนะคะสัมมากรเป็นสัมภากรค่ะ แล้วเขาก็หยิบมาขยี้ตัวเองนะคะ แล้วก็ขยี้ได้เป็นอย่างดีจนสามารถคว้ารางวัลใหญ่จากทั้งสองเวทีมาได้ค่ะ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเอ้ยเขามีวิธีการทำเคสยังไงให้แบบสามารถชนะใจกรรมการเนี่ยก็ต้องรอติดตามใน session ถัดไปของเรานะคะ
ใช่ค่ะ ทุกคนอดใจรอฟังชูใจ and Friends เล่าใน session หน้านะคะ โอเค กลับมาที่เรื่องของเราต่อ เทรนด์ที่2เนี่ยเป็นเรื่อง AI Technology และ Human Intelligence มนุษย์กับ AI ยังคงต้องพึ่งพาอาศัยกันค่ะ ในทุกวันนี้ทุกคนก็คงจะทราบกันดีว่า AI อะได้เข้ามามีบทบาทในโลกของการทำงาน การตลาดแล้วก็โฆษณามากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเห็นได้จากผลงานหรือว่าไอเดียที่เกิดขึ้นจาก AI generated นะคะ ซึ่งหลายคนก็จะมองว่า AI อะมีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยแบ่งเบาภาระ ลดเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่าย แต่ว่ามันก็ยังมีคนบางกลุ่มอะค่ะเขากังวลแล้วก็ตั้งคำถามว่า AI อะจะมาแทนที่หรือว่าจะมาแย่งงานมนุษย์หรือเปล่า ซึ่งงาน ADFEST ในปีนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเขามีธีมก็คือ HI หรือว่า Human Intelligence ค่ะ มันก็ทำให้เราทุกคนเนี่ยได้กลับมามองเบื้องหลังที่แท้จริงของผลงานแล้วก็ไอเดียต่างๆ อย่าง HI หรือว่ามนุษย์ที่มีทั้งอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็หัวใจในแบบที่ AI ไม่สามารถมาแทนที่ตรงนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าทุกวันนี้ AI จะเก่งหรือว่าฉลาดมากแค่ไหนยังไงก็คงต้องมีมนุษย์หรือว่า HI เนี่ยเป็นพลังขับเคลื่อนไอเดียอยู่เบื้องหลังนั่นเอง ก็ถ้าพูดว่า AI อ่ะเป็นความมหัศจรรย์ ก็เรียกได้ว่า HI คือความเป็นไปได้แล้วก็ความสร้างสรรค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ โดยต่อไปนี้ก็จะเป็นเคสที่ยกตัวอย่างมาให้ทุกคนรับชมกันนะคะ
Of your arms. I don't need anything else this Christmas. All of the gifts in the world won't do. I won't be asking for much this Christmas. I'll just be asking for you. I'll just be asking for you.
Hello? Santa?
I'll just be asking for you.
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นโฆษณาที่ชื่อว่า Hello Christmas จาก Telstra นะคะ เป็นผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ค่ะ จากที่ทุกคนได้เห็นนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องราวของกวางเรนเดียร์เนี่ยที่พลัดหลงกับซานต้ามาเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเด็กคนนี้เขาก็พากวางเรนเดียร์ไปที่ตู้โทรศัพท์ เพื่อโทรส่งข่าวไปให้ซานต้าเนี่ยกลับมารับน้องกวางกลับไปนั่นเอง ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว AI มันมาเกี่ยวอะไร ก็คืออันเนี้ยมันต่อยอดไปยังแคมเปญจริงในวันคริสต์มาสค่ะที่เขามีจุดประสงค์อยากจะสอนให้เด็กๆรู้จักการใช้โทรศัพท์สาธารณะ แล้วเขาก็ใช้ AI ซันต้าค่ะมาพูดคุยโต้ตอบแล้วก็ตอบคำถามกับเด็กๆได้จริง ซึ่งแม้ว่าโอเคแคมเปญนำ AI มาใช้ในการ communicate กับเด็ก แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้มนุษย์หรือว่า HI มาเข้าใจลึกซึ้งในจิตใจ insight ของเด็กว่าเด็กเขาชอบวันคริสต์มาสชอบซันต้าชอบสัตว์เนี่ยมันก็คงไม่เกิดไอเดียที่มันสร้างโฆษณาที่น่ารัก Impact แล้วก็อบอุ่นหัวใจได้เท่านี้ ดังนั้นเนี่ยยังไง HI อะค่ะก็ยังมีความสำคัญในวงการโฆษณาอยู่ดีค่ะ มาไวๆกับเทรนด์ที่ 3 นะคะ Tangible Experience ประสบการณ์ปัจจุบันต้องจับต้องได้จริงค่ะ ในทุกวันนี้นะคะก็มีแคมเปญเกิดขึ้นมากมายบนโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญบนโลกจริง โลกดิจิทัล หรือว่าโลกเสมือน แต่ว่าหัวใจสำคัญหลักๆ เลยมันก็คือการสร้างประสบการณ์ให้ผู้บริโภค ให้ผู้บริโภคเนี่ยจับต้องได้จริง รู้สึกได้จริง แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้จริง อย่างอันนี้นะคะสถิติพบว่าเด็กประถมญี่ปุ่นกว่า 65%ดื่มนมไม่หมดขวดค่ะทำให้เด็กเนี่ยได้รับสารอาหารไม่เพียงพอในเรื่องของแบบแคลเซียมโปรตีนเนี่ยมันก็เลยเกิดมาเป็นแคมเปญที่ชื่อว่ามิลมังงะนะคะโดยแบรนด์เซกิมิลเขาจับสิ่งที่เด็กๆชอบอย่างการ์ตูนมังงะมาสกรีนลงบนขวดนมให้เป็นลายเส้นสีขาวกลืนไปกับสีของน้ำนมค่ะเมื่อเด็กเนี่ยค่อยๆดื่มนมไปเรื่อยๆการ์ตูนมันก็จะโผล่มาทีละช่องถ้าอยากจะอ่านให้จบมันก็ต้องดื่มให้หมดขวดนั่นเองซึ่งขวดหนึ่งก็จะมีการ์ตูนทั้งหมด4ช่องจบลงในเรื่องเดียวนะคะแต่ว่าทั้งแคมเปญเนี่ยมีการ์ตูน10เรื่องเด็กๆก็สามารถไปหาดื่มหาอ่านกันได้ก็แคมเปญเนี้ยมันก็ได้ผลตอบรับที่ดีเลยเพราะว่าสถิติเด็กที่ดื่มนมจนหมดขวดเนี่ยเพิ่มเป็น 95% แล้วตัวแบรนด์เองอ่ะก็ได้ค่า PR value จากช่องทาง Earned Media มากกว่า2ล้านดอลลาร์เลยค่ะก็จะเห็นได้ว่าแคมเปญมันสร้างเสริมทั้งพฤติกรรมการดื่มนมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับเด็กแล้วก็ยังสร้างประสบการณ์การดื่มนมที่มันน่าเบื่อเนี่ยมาเป็นการดื่มนมที่มันสนุกสนานขึ้นได้ ขยับมากับฝั่งดิจิตอลนะคะอันนี้ My Japan Railway เนี่ยคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นผ่านตากันมามากมายเพราะว่าเขาได้รางวัลมาเยอะก็เป็นแคมเปญที่เขาอยากจะเพิ่มความคึกคักในการท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นนะคะโดยให้ผู้ที่โดยสารรถไฟเนี่ยเขาได้ล่าสแตมป์ล่าสะสมสแตมป์ลงบนแอปพลิเคชันเป็น feel เหมือนพาสปอร์ตออนไลน์อะไรแบบนี้ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับสแตมป์ในรูปแบบของสแตมป์ดวงสแตมป์ปั๊มอะไรแบบนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันเปลี่ยนมาเป็นดิจิตอลซึ่งมันก็ยังสร้างประสบการณ์ให้ผู้ใช้ได้อยู่ดีด้วยกิมมิคต่างๆไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ของแต่ละแลนด์มาร์คหรือว่าแบบสีสันที่มันน่ารักน่าเก็บแล้วก็มันมีการบันทึกลำดับและเวลาในการได้สแตมป์ตัวนั้นมาแบบเรียลไทม์ด้วยค่ะโดยที่แบบคนที่ใช้แอปนี้เหมือนกันก็จะเห็นข้อมูลของเราได้ซึ่งมันก็กระตุ้นให้คนอยากจะเอาชนะอยากจะไปล่าสแตมป์มาให้ได้ตรงนี้มันก็เป็นการสร้างประสบการณ์การเดินทางให้กับผู้ใช้นั่นเองและที่สำคัญคือมันกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศด้วยค่ะ
ค่ะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแคมเปญที่ถูกใจคนที่ชอบญี่ปุ่นนะคะ ถัดมานะคะกับแคมเปญที่ 4 ของเรานะคะไม่ใช่แคมเปญเทรนด์ที่ 4 ของเรานะคะ ก็คือเรื่องของ gender equality นะคะ หรือว่าความเท่าเทียมทางเพศค่ะ เชื่อว่าทุกวันนี้นะคะ เราคงไม่มีการมานั่งถามกันแล้วนะคะ ว่าคุณคือเพศอะไรหรือว่าชอบเพศไหนเป็นพิเศษเนาะเพราะว่ามันคือยุคของความเท่าเทียมทางเพศค่ะ แต่ว่าความเท่าเทียมในที่นี้เนี่ยเราไม่ได้หมายถึงความเท่าเทียมในเรื่องของความหลากหลายทางเพศอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ายังรวมไปถึงการรณรงค์ในเรื่องของ women empowerment ที่กำลังมาแรงอย่างมากในตอนนี้ค่ะ โดยเฉพาะในสังคมเอเชียอย่างเราที่กำลังโดนระบบปิตาธิปไตยหรือว่าชายเป็นใหญ่เนี่ยกดทับมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นแสงแห่งความหวังกันมากขึ้นนะคะ ผ่านแคมเปญที่มีการพูดถึงเรื่องของ gender equality ค่ะ แล้วก็หนึ่งในแคมเปญที่เราว้าวมากๆ แล้วก็อยากจะหยิบมาให้ทุกคนเห็นในวันนี้นะคะ ก็คือเป็น print ad จากประเทศอิหร่านชิ้นนี้นะคะ ซึ่งภาพมันก็อาจจะดูน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าถ้ามองเข้าไปข้างในจริงๆเนี่ยมันมีนัยยะที่ซ่อนอยู่ค่ะ คือประเทศอิหร่านนะคะ เวลาผู้หญิงเขาจะต้องออกไปเดิน ในพื้นที่สาธารณะเนี่ยพวกเธอจะต้องมีการคลุมผ้าคลุมผมหรือที่เรียกว่าฮิญาบเอาไว้นะคะ เพราะว่า เป็นการความเชื่อในศาสนาเนอะที่ไม่ให้เส้นผมเนี่ยเผยแพร่สู่สายตาสาธารณะค่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าที่มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ถูกกระทืบถูกทำร้ายจนเสียชีวิต เพราะว่าเส้นผมแค่ไม่กี่เส้นของพวกเธอเนี่ยหลุดออกมาจากผ้าคลุมผมนั่นเองค่ะ และแม้ว่าจะมีการรณรงค์เรื่องความโหดร้ายที่มันมากเกินไปนี้แล้วนะคะ แต่ว่าทางรัฐบาลอิหร่านเองเนี่ยเขาก็เลิกที่จะเพิกเฉยมาโดยตลอดนะคะทำให้ทาง FCB อินเดียนะคะเขาจัดทำแคมเปญนี้ขึ้นมาค่ะ โดยการสร้างเป็น print ad ที่มีการเปรียบเทียบเส้นผมของผู้หญิงนะคะ ให้เป็นเหมือนกับโซ่ตรวนที่กักขังตัวของพวกเธอไว้นะคะ แล้วก็เผยแพร่ print ad เหล่านี้นะคะ บนป้ายบิลบอร์ดพื้นที่สาธารณะทั่วประเทศอิหร่านค่ะ ก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่แสดงให้เห็นถึงการออกมาพูดในเรื่องของ gender equality ได้อย่างกล้าหาญนะคะ แล้วก็แสดงให้เราเห็นว่าแคมเปญโฆษณาของพวกเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงในการพูดถึงเรื่องของปัญหาสังคมได้ค่ะ
ค่ะจริงๆ ความไม่เท่าเทียมทางเพศนี่ก็มีกันอยู่ทั่วมุมโลกเลย อันนี้ก็เป็น movement ที่ดีในวงการโฆษณาเลยนะคะ ถัดมาที่เทรนด์ที่ 5 ค่ะ Sustainable Future ความยั่งยืนนะคะไม่ใช่แค่เรื่องของการรักโลก ก็เข้าเดือนเมษาแล้วก็จะเห็นว่าโลกร้อนขึ้นเยอะมากนะคะ เทรนด์รักโลกเนี่ยมันก็เลยยังเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนนะควรจะช่วยกันตระหนักรู้ช่วยกัน raise awareness แต่ทีนี้พอพูดถึง sustainability หรือว่าความยั่งยืนอะทุกคนอาจจะยังมองแค่เรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือว่าธรรมชาติ แต่ว่าจริงๆมันลึกลงไปกว่านั้น มันยังเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้มนุษย์สัตว์สังคมแล้วก็โลกเนี่ยอยู่กันต่อไปอย่างยั่งยืนด้วย เคสนี้นะคะสถิต เกิดปัญหาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขา บริโภคหอยเชลล์กันจำนวนมากแล้วในปีหนึ่งเนี่ยมันก็เลยเกิดขยะจากเปลือกหอยเชลล์ราวๆ40,000 ตันต่อปี มันก็เลยเกิดมาเป็น Shelmet นี้ขึ้นค่ะ เป็นหมวกกันน็อกที่รีไซเคิลมาจากเปลือกหอย ก็เป็นการนำเปลือกหอยเนี่ยมาต้มฆ่าเชื้อแล้วก็บดแล้วก็ขึ้นรูปเป็นหมวกกันน็อกอันนี้ค่ะ ซึ่งวัสดุเนี่ยมันแข็งแรงกว่าหมวกกันน็อกปกติถึง 30%แล้วก็ปล่อยคาร์บอนน้อยลงถึง 50%ด้วย ก็เรียกได้ว่ามัน ยั่งยืนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมตรงที่กำจัดขยะแล้วก็รีไซเคิลแล้วก็ได้วัสดุที่มันมีคุณภาพแล้วก็ยั่งยืนต่อโลกอีกต่อไปด้วยค่ะ เช่นเดียวกับแคมเปญของไทยอันนี้นะคะ KFC บนไทยเนี่ย คิดว่าหลายคนอาจจะยังมีความเชื่อผิดๆความเข้าใจผิดๆว่าสุนัขชอบทานกระดูกนะคะ แต่ว่ากระดูกที่มันถูกทำให้สุกอะค่ะไม่ดีต่อลำไส้แล้วก็กระเพาะของสุนัข ซึ่งอันนี้ก็เป็นแคมเปญที่ KFC เขา นำกระดูกไก่ที่น้องหมาทานไม่ได้นะคะ มารีไซเคิลเป็นขนมที่น้องหมาสามารถแทะเล่นได้นั่นเอง แต่ว่าอันเนี้ยพิเศษมากๆ ไม่พูดไม่ได้ก็คือ ADFEST ปีนี้ค่ะ ได้เพิ่ม category ใหม่ในส่วนของ Lotus Awards ชื่อว่า Sustainable Lotus ค่ะ โดยแคมเปญที่ได้รับรางวัลในส่วนของ Go Lotus นะคะ ก็คือ Correct the Internet ที่เมื่อกี้ Showcase ก็มีได้เปิดไปนะคะ ก็เป็นแคมเปญที่เล็งเห็นว่านักกีฬาเพศหญิงอะค่ะมักจะถูกสังคมเพิกเฉย แล้วก็ไม่ได้รับความสนใจเท่านักกีฬาเพศชาย ก็จะเห็นได้จาก การที่บน Search Engine เนี่ยมีข้อมูลมีชื่อมีประเทศของนักกีฬาหญิงอะแบบผิดๆอยู่บ่อยๆ แคมเปญนี้เขาก็เลยสร้าง tools มาให้ทุกคนเนี่ยเป็นกระบอกเสียงเป็นหูเป็นตาในการช่วยแก้ไขข้อมูลของนักกีฬาหญิง ให้ถูกต้องบน Search Engine เองค่ะ ก็ถ้ามองเผินๆ จริงๆ มันก็เกี่ยวข้องกับ gender equality ที่คุณลูกแก้วได้พูดไปเนาะแต่ว่ามันยังเกี่ยวข้องกับ sustainability ในเรื่องของการสร้างคุณภาพให้กับโลกเทคโนโลยี ให้โลกอินเทอร์เน็ต โลกไซเบอร์ โลกออนไลน์เนี่ยมันยั่งยืนไปสู่คนรุ่นต่อๆไปด้วยนั่นเอง
ค่ะก็เป็นอีกมุมหนึ่งของความยั่งยืนที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ งั้นเราไปต่อกับ เทรนด์ที่ 6 กันเลยดีกว่านะคะ เทรนด์นี้นะคะก็คือ Fandom Marketing หรือว่าพลังของกลุ่มแฟนคลับนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ความรู้นะคะ เราอยากชวนทุกคนพูดถึงคำว่าแฟนคลับหรือแฟนดอมกันก่อนค่ะ แฟนคลับในที่นี้เนี่ยเราไม่ได้มองถึงแค่คนที่ชื่นชอบในศิลปินหรือว่าดาราเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังรวมถึงกลุ่มคนที่หลงใหลแล้วก็คลั่งไคล้ในสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอบอลแฟนหนังมาเวลหรือว่าเหล่าโอตาคุเหล่านี้นะก็ถือว่าเป็นแฟนคลับหมดค่ะ ซึ่งในมุมของการตลาดแล้วเนี่ยเขาก็มีการหยิบเอาพลังของความหลงใหลคลั่งไคล้เหล่านั้นเนี่ยมาสร้างเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า Fandom Marketing นะคะ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยกลยุทธ์ดังกล่าวมันก็กลับมามาแรงอีกครั้งนะคะ จากการเติบโตของกระแส K-pop ที่แพร่ขยายไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ โดยแคมเปญที่ทำ fandom marketing ได้เป็นอย่างดีแล้วเราอยากจะยกขึ้นมานะคะ ก็คือการ collab กันระหว่างแมคโดนัลล์เกาหลีนะคะกับสาวๆ NewJeans ซึ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่กำลังมาแรงในตอนนี้เนาะซึ่งการ collab ในครั้งนี้นะคะเขาก็มีการออกเมนูใหม่นะคะเป็นเซตของสาวๆ โดยเฉพาะเลย แล้วก็มีการออกเป็น packaging ที่เป็น Limited Edition นะคะ รวมไปถึงไฮไลท์ของแคมเปญนี้ก็คือ Challenge ที่เรียกว่าChicken Dance นะคะ ซึ่งเขาจะชวนเหล่าแฟนคลับเนี่ยมาเต้นท่าไก่ทอดนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าไก่ทอดของแมคโดนัลล์เนี่ยอร่อยจนกินแล้วอยู่เฉยๆไม่ได้เนอะต้องออกมาเต้นเลย ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูคร่าวๆกันดูก่อนค่ะ
지금 댄스 챌린지에 도전해보세요.
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของแคมเปญที่หยิบเอาพลังของกลุ่มแฟนคลับที่เป็น K-POP นะคะ ทีนี้เรามาดูแฟนคลับในมุมอื่นๆบ้างนะคะ เราก็หยิบมาให้ดู 2 แคมเปญนะคะ อย่างแคมเปญแรกนะคะ แคมเปญที่ชื่อว่า Winnie the Pooh Deforested ค่ะ แคมเปญนี้เนี่ยเป็นแคมเปญของแบรนด์กระดาษทิชชู่เยื่อไผ่นะคะ ที่เขาอยากจะออกมารณรงค์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ เขาก็เลยหยิบเอาวรรณกรรมคลาสสิกที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะอย่าง Winnie the Pooh นะคะ แต่ว่าเขาก็เอามาเปลี่ยนเนื้อหาใหม่นะคะ แล้วเขาก็เล่าว่าถ้าน้องหมีพูห์เนี่ยเขาไม่มีบ้านต้นไม้อยู่ แล้วก็แบบป่าที่เขาอาศัยเนี่ยมันไม่มีต้นไม้อีกต่อไปนะคะแล้วเนื้อเรื่องเนื้อหามันจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนแคมเปญฝั่งไทยที่เราอยากจะหยิบมาพูดถึงนะคะ ก็คือแคมเปญของ Barbecue Plaza ค่ะ ที่เขาอยากจะชวนแฟนคลับหมูกระทะนะคะ ออกมาท้าเลยว่าถ้าคุณกล้าที่จะสักลายบาร์บีคอนเนี่ยก็รับไปเลยส่วนลดตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะกับเทรนด์ที่ 7 ของเรานะคะ ก็คือ Gaming Marketing หรือว่าโอกาสสำคัญของแบรนด์ในวงการเกมนั่นเองค่ะ หมดยุคแล้วนะคะที่เราจะมองว่าเกมเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระเนอะเพราะว่า e-sport เนี่ยเขาได้ถูกบรรจุให้กลายมาเป็นอาชีพที่ถูกต้องอย่างถูกกฎหมายนะคะ รวมไปถึงการแข่งขันกีฬาต่างๆเนี่ยเขาก็มีกีฬา e-sport ถูกเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นซีเกมที่ผ่านมาเป็นต้นนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นว่าวงการเกมเนี่ยกำลังเติบโตแล้วก็พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็มีหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ ที่พยายามที่จะเข้ามาคว้าโอกาสตรงนั้นนะคะ ผ่านการทำ Gaming Marketing นั่นเองค่ะ แล้วก็ความพิเศษอย่างมากในปีนี้นะคะ ก็คือ Spikes Asia เนี่ยเขามีการเพิ่ม category ที่ชื่อว่า Gaming ขึ้นมานะคะทำให้เราได้เห็นถึงแคมเปญที่เกี่ยวกับเกมหลากหลายมากมายเลย แล้ววันนี้เราก็หยิบมาให้ดู1แคมเปญนะคะ ที่ชื่อว่า Unbranded ของ McDonald's นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูคร่าวๆกันดีกว่าค่ะ
Ayoko na nga pumatay. Hanap na lang tayo ng burger. I'm hungry.
Yay! <laughs> Oh my God! Sabi ko na eh! Sabi ko na Barbie eh!
Guys, this is it. This is McDonald's, mga besiwap.
ค่ะก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปนะคะ มันเป็นแคมเปญที่เขามีจุดเริ่มต้นมาจากการที่ McDonald's เนี่ยเขาไปเห็นถึง insight ของชาวเกมเมอร์ที่เวลาเราเล่นเกมเนี่ยก็จะมีเมนูอาหารภายในนั้นเนาะแล้วเมนูเนี่ยมันก็ดันมีหน้าตาคล้ายกับ McDonald's ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายหรือว่าเบอร์เกอร์ทาง McDonald's เนี่ยเขาก็เลยหัวหมอค่ะคว้าโอกาสตรงนั้นนะคะมาสร้างเป็นกิจกรรมแล้วก็ให้ชาวเกมเมอร์เนี่ยถ้าเขาเจอเมนูที่มีหน้าตาคล้ายกับ McDonald's เนี่ยก็แค่แคปภาพหน้าจอแล้วก็ไปโพสต์บนโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะติดแฮชแท็กว่า this is McDonald's นะคะแล้วทาง Mac เขาก็จะมอบเมนูอาหารนั้นให้คุณไปเลยจริงๆ ซึ่งถือว่าเป็นแคมเปญที่เข้าใจ insight ของชาวเกมเมอร์เนอะที่แบบชอบการตามล่าการท้าทายทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็เป็นแคมเปญที่สามารถสร้าง awareness เกิดการพูดถึงบนโซเชียลมีเดียได้แบบออร์แกนิกไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นทั้ง 7 เทรนด์จากเวที Spikes Asia แล้วก็ ADFEST ที่เราได้คัดมาให้ทุกคน แล้วก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักการตลาดแล้วก็ชาวเอเจนซี่เนาะไปปรับใช้กับแคมเปญของตัวเอง ใช่ก็ถ้าส่วนใครอยากจะรู้เบื้องหลังในการตัดสินผลงานผ่านหลังม่านกรรมการนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ไปเจอกับ session ต่อไปได้เลยนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ